ถ้าเราปฏิเสธแล้ววันหนึ่งเขาจะไม่ชวนล่ะหลวงพี่ มันก็สิทธิ์ของเขา ถ้าการปฏิเสธสักครั้งหนึ่งมันทำให้ความสัมพันธ์มันเสียไปหนึ่งเราตอบสนองเขาไม่ได้เราป่วยความสัมพันธ์ก็เสียอยู่ดีนั่นแหละ การปฏิเสธคนเนี่ยมันไม่ใช่คำว่าเราปฏิเสธใคร มันแค่เราเลือกอะไรให้ชีวิตเรา ก่อนที่จะตอบใช่ทุกครั้งให้ถามตัวเองว่า ใช่จริงๆไหม เราจำเป็นต้องเลือกสิ่งดีๆให้ชีวิตเรา ถ้าเรารักตัวเองแล้วเราไม่กล้าแม้กระทั่งจะเลือกสิ่งดีๆให้ชีวิตเรา พี่ว่าอันนั้นอันตราย อันหนึ่งที่เราต้องชัดเจนคือ การไม่เดินตามหรือไม่ไปในเส้นทางของคนพาล การปฏิเสธที่ดีคือการตัดสินใจก่อนว่านี่คือชีวิตเรา เราไม่ได้กระทบเขา อย่างที่สอง เราไม่จำเป็นต้องหงุดหงิดเขาที่เขาจะทำหรือไม่ทำอะไรให้ หรือจะชวนเราไปทำอะไร ฉะนั้นมันแค่การเลือกของชีวิตที่เรามีสิทธิ์ตัดสินใจจะเลือก และไม่ต้องน้อยใจคือถ้าเราปฏิเสธแล้ววันหนึ่งเขาจะไม่ชวนล่ะหลวงพี่ เอาจริงๆ มันก็สิทธิ์ของเขา และการชวนก็ไม่ได้แปลว่ารักกันมากขึ้น ถ้าการปฏิเสธสักครั้งหนึ่งมันทำให้ความสัมพันธ์มันเสียไป วันหนึ่งเราตอบสนองเขาไม่ได้เราป่วยความสัมพันธ์ก็เสียอยู่ดีนั่นแหละ มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องตระหนักต่างหากว่าชีวิตนี้เป็นของเรา ไม่จำเป็นต้องไปตามง้องอนใครเพียงเพื่อให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับชีวิตของเรา มันจึงไม่เคยเป็นการปฏิเสธ แต่มันเป็นการเลือกโอกาสชีวิตตัวเอง และให้เหตุผลตัวเองให้ชัด เราก็จะมีเหตุผลบอกเขาว่าเรารู้สึกอะไร รักษาใจตัวเองก่อนมัวแต่รักษาใจคนอื่น เห็นใจตัวเองเป็นก็จะเห็นใจคนอื่นได้ เราจะได้กลับมาตั้งสติกับตัวของเราเอง